สวัสดีครับผมปอน LALENNAHO นะครับและวันนี้ครับกลับมาอีกแล้วครับกับ MUNZ ตัวธรรมดานะครับครั้งที่แล้วนะครับเรารีวิว MUNZ ตัวคูณสามไปแล้วนะครับแล้ววันนี้เราจะมารีวิวตัวตัวธรรมดาบ้างเพราะหลายคอมเมนต์เหลือเกินว่าพี่ครับ รีวิว MUNZ ตัวธรรมดาให้หน่อยครับพี่ครับรีวิว MUNZ ตัวธรรมดาให้หน่อยครับและก็วันนี้ครับผมมารีวิวให้แล้วนะครับ เรามาดู ครั้งที่แล้วนะครับผมอ่านสรรพคุณหรืออะไรไปหมดแล้วนะครับและครั้งนี้เราก็จะอ่านสรรพคุณให้คุณฟังนะเอาละครับมาดูกันเลยดีกว่าครับตัวธรรมดานะครับ มันจะมี สารสกัดถังถั่งเช่านะครับแล้วก็สารสกัดจากโสมแล้วก็สารสกัดจากหอยนางรมนะครับ ผลิตภัณฑ์นี้นะครับห้ามกินเกินวันละสองแคปซูลนะครับสามารถกินเกินสามารถกินวันละแคปซูลเดียวได้หรือสองแคปซูลได้ต่อวันนะครับสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานนะครับมาอย่าให้เสียเวลาเรามาแกะกล่องกันดีกว่า โอ้ยแกะยากกว่าคลิปที่แล้วอีกนะ กล่องก็แพ็คดีมากนะไปหาซื้อกินนะ ซื้อไม่ขาย ราคาเก้าสิบห้าบาทนะครับตัวคูณสามมันจะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทแต่ตัวธรรมดาเก้าสิบห้าบาท เอาละครับมาแกะแล้วนะครับ มา เอาละครับมาดูข้างในกล่องเลยดีกว่าครับ นี่นะครับในกล่องมี สองแคปซูลนะครับ เตือนแล้วว่าห้ามกินเกินวันละสองเม็ดนะครับกินได้แค่เม็ดเดียวหรือสองเม็ดเท่านั้นนะครับ เรามาแกะรับประทานกันเลยดีกว่า ตากล้องกินไหม อ่าตากล้องอยากกิน ผมให้เม็ดหนึ่งอ่ะ ไม่ต้องให้หรอกเพราะเพราะมันมีสองเม็ดอยู่แล้วให้ไปกินคนละคนละเม็ดพอ นี่นะครับ เม็ดเม็ดแค่นี้นะครับเม็ดเท่าแคปซูลธรรมดาเลยนะครับไม่ใหญ่มากและทานง่ายสะดวกรวดเร็วโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองรับประทานกันเลยดีกว่าว่าตัวตัวธรรมดาโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองรับประทานกันเลยดีกว่าว่า ตัว
โบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบก
มันจะดีเหมือนตัวคูณสามหรือเปล่า มาครับเดี๋ยวรออีกสิบห้านาทีเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงบ้างมา เอาละครับครบสิบห้านาทีแล้วครับก็อาการมันจะไม่เหมือนคูณสามนะครับคูณสามอาจจะแรงกว่าอันนี้เป็นแค่ตัวธรรมดานะครับแล้วเรากินไปแค่หนึ่งเม็ดมันก็อาจจะไม่มีผลอะไรมากต่อร่างกายแต่ว่าสุขภาพยังได้ถ้าเราอยากออกกำลังกายนะครับ
มันจ้าซะเหลือเกิน
เอาละครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูคลิปผมวันนี้นะครับใครให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะครับหรือไปดูคลิปเก่าๆได้หรือไปดูคลิปมันได้ที่ในช่องผมได้เลยนะครับหรือใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามใต้ล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ